สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็ค FIFA Point 4,600 FIFA Point ที่ได้มาจากการซื้อเกมแบบ Ultimate Edition ที่เป็นเวอร์ชันที่เล่นก่อนได้ 7 วัน คือผมมาได้ตัวเกมเข้ามาเล่นได้แล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อ Standard เนี่ยจะเล่นได้อีกวันศุกร์หน้านู้นเลยนะครับวันที่ 27 ถ้าใครซื้อ Ultimate แล้วเข้าเกมได้แล้ว ทุกคนจะต้องมี Point เหมือนผมแน่นอน 4,600 FIFA Point แล้ววันนี้เดี๋ยวจะซัดให้ไม่แน่ใจว่าจะเปิดหมดไหมนะ เดี๋ยวขอลองดูสภาพก่อนแต่ยังคิดว่าน่าจะเปิดได้เยอะพอสมควรแน่นอนปีที่แล้วผมก็มาเปิดครั้งแรกแบบนี้แหละนะครับเปิดแพ็คใน store ด้วย point เขียวนะ ตอนนี้ทีมผมไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้ทุกซองที่เราเปิดไปจะขายได้ด้วยนะครับถ้าเราได้ตัวดีๆสักขายสัก2-3 หมื่นผมว่าก็ถือว่าโอเคมากก็นะหรือว่าได้ตัวอะไรเอาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเพราะมันยังไม่มีนักเตะผมยังไม่ได้เตะสักเกมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนๆที่ได้ point มาก็มาสร้างทีมจากแพ็คในนี้ได้เลยนะบางคนโดยดี อาจจะได้ตัวตำนานไปเลยก็ได้ ก็อาจจะมีก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เปิดสนุกๆไปเนาะไม่เป็นไรนะครับ เพื่อคอนเทนต์เราทำได้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันอวยพรให้ผมได้ตัวดีๆจากแพ็คพวกนี้ด้วยนะ ผมยอมเจ็บให้เพื่อนๆแล้วยังไงก็อย่าลืมช่วยกันไลค์กันเยอะๆนะเพื่อนๆคอมเมนต์กันมารัวได้เลยนะครับจะดีใจมากๆเลยนะ เดี๋ยวไปลุยเปิดกันเลย Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เกมภาคใหม่มาตอนนี้ก็จะมีการ์ด Team of the Week on Pack อยู่นะครับ พวกThe King Messi อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนการ์ดที่เป็น promo จริงๆ เหมือนว่ายังไม่เข้านะ แต่ว่าการ์ดไอคอนฮีโร่มัน on pack อยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะออกยากมากๆ มากถึงมากที่สุด แต่ว่าถ้าเพื่อนๆรอถึงวันศุกร์หน้าผมคิดว่าน่าจะมี promo ที่แบบมีการ์ดสีๆเยอะๆเหมือนเมื่อก่อนแน่นอนนะ แต่สำหรับช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องจัดนะครับ ซองหนึ่งจะใช้ 150 FIFA Point นะ เป็นซองอันเดียวที่มีให้เปิดนะตอนนี้เลยนะ ที่เหลือคือไม่มีอันไหนดีกว่านี้แล้ว ถึงเราอยากจะเปิดซองละพันก็ไม่มีให้เปิดนะ ต้องเป็นแพ็ค 7,500 ธรรมดาที่ได้นักเตะอยู่แค่ 3 ใบ 4 ใบเท่านั้นเองครับ ซึ่งโอกาสออกตัวดีๆคือยากมากนะครับ อย่าลืมเปิดแพ็ค preview กัน 1 ครั้งด้วยนะ อันนี้มันก็จะเป็น preview ถ้าเราได้ตัวดีๆเราค่อยซื้อไปขาย อย่างเช่นมูซ่าตัวนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่ามันราคาเท่าไหร่ มันเห็นมันวิ่งตั้ง 88 อ่ะ ก็เราก็เช็คดูถ้าเกิดว่ามันคุ้มที่จะซื้อมาก็ซื้อ แต่ตัวนี้ขายแค่ 700 เท่านั้นเองก็ไม่ต้องซื้อแน่นอนนะครับ ซองก็จะเป็นประมาณแบบเมื่อกี้ ก็จะมีพวกตาสโมสรมีอะไรด้วย ถ้าเพื่อนๆได้พวกนั้นมาก็ขายทิ้งเลยก็ได้นะครับ ตาสโมสรอะไรพวกนี้เก็บนักเตะก็ไม่จริง ถ้าผมคิดว่าถ้าเพื่อนได้มา ผมว่าขายมันไปให้หมดแล้วเราเก็บเงินก้อนให้สัก 4-5 หมื่นอะไรเงี้ย ก็น่าจะดีสำหรับการทำทีมตอนต้นแล้วก็เก็บเฉพาะตัวที่ใช้จะ quick sell บางตัวที่คิดว่าขายแล้วไปเช็คดูแล้วมันราคามินอะไรเงี้ยก็ quick sell ไปเลยก็ได้ผมคิดว่า ก็เป็น move ที่ดียังไงเปิดก็ต้องดีกว่าคนไม่เปิดอยู่แล้วบางคนที่ไม่เปิด FIFA Point เลยแล้วทำทีม RTG ขึ้นมายังไงก็ต้องเข้าไปเล่น 10 ตาแรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีทีมเล่นไงแต่ถ้าเราเปิดตรงนี้เราอาจจะมีซึ่งมันก็มีโหมดให้ปั้นนะไม่จำเป็นว่าต้องเปิดในนี้อย่างเดียวนะเพื่อนๆก็ไปทำในโหมด Moment โหมด Squad Battle ใน Objective ใน SBC มีอะไรให้แลกเพียบอยู่แล้วก็ไปไล่ๆทำพวกนั้นเพื่อแลกแพ็คแบบ rare player pack จากโหมด Moment อะไรอย่างงี้ก็มีแล้วแต่เลยนะครับแต่วันนี้เราตั้งใจว่าจะมาในจุดนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับซองแรกที่ผมเปิดเองกับมือผมเลยเดินออกมาแล้วเดินออกมา ใครมันเนี่ย ใครเนี่ย กาซานิก้าเหรอโอเคนี่82อย่างนี้ผมไม่รู้เลยถ้ามันตัวละ600-700ก็นั่นแหละเหมือนที่บอก <laughs> quick sell ได้เลย ผมว่าน่าจะ600-700แล้วอุ้ยตัวนี้ขายอยู่ 1,500 แล้วเพื่อนๆเอาดิงั้นผมขายก่อนแล้วกันเพราะว่าเราขายไปก่อนถ้าเราจะใช้เราค่อยซื้อที่หลังก็ได้ค่อยๆเช็คไปก็ได้ครับว่าแต่ละตัวตัวไหนขายได้ถ้าขายได้ก็ขายไปแล้วก็อันนี้ผมก็คลิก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 ไม่ให้หมดอะไม่ใช้อะ เก็บโค้ดไว้แล้วก็เก็บค่าเข็มไว้ที่เหลือไปให้หมดขายได้ต้องขายเพื่อนๆซองที่2ของ FC 25เดินอีกแล้วเดินกันเก่ง หลีกหญิงอะเด้ ไอเดียแอนิเมชันกันไป <laughs> ตอนนี้ไม่ดีเฮ้ยมันวิ่ง89แล้วเนี่ยตัวเนี้ย แพงเลยเถอะแพงเถอะเพื่อน650อีกแล้ว <laughs> ยากแท้เพื่อนๆบอกเลยว่าทรมานกันแน่นอนนะครับตอนที่3ทีนี้ไม่เดินเลยนี่ตกใจเหมือนกันนะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะครับเพื่อนๆไม่ค่อยดีเลยอะไม่เป็นไรเพื่อนๆผมจะทำต่อไปนะ คือออกมาตัวเดียวดีๆผมก็โอเคแล้วไม่ นี่ไม่ดีเลยนะเนี่ย แย่จัดซองนี้นี่หนักเลยครับไม่มีแม่ตัวแรงขนาด quick sell ยัง quick sell ได้น้อยเลยนะ มาโอ้โห แปลกๆ ไม่มีแอนิเมชันให้ผมลุ้นเลยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วจริงๆนะครับไม่เห็นตัวแจ่มๆเลยเพื่อนๆดีสุดที่ผมได้ตอนนี้คือ ประตูอะคาซานิก้าตอนนี้ผ่านไปประมาณนึงแล้วนะ มาสักที ไม่ดีอะไม่ดีอะ ให้ลุ้นไปงั้นแหละตาโอเร่คนนี้ตาโอเร่ใช่ไหม โอ้โห รักกันจริง นี่ตั้งแต่80นี่มีแอนิเมชันขนาดนี้แล้วเหรอ เสียเวลากลัวเพื่อน ข้ามไปเลยได้ไหมถ้ามันแบบไม่โหดอะสนุกสนุกไปยังไงมันก็ต้องทำทีม ใช่ไหมล่ะ ปีกขวา อิตาลี อิตาลี อิตาลีไหนเนี่ย มึงเดียว อ๋อ ไม่ คือโลโก้มันเปลี่ยนผมนึกว่ามันลีกทูแบบเซเลบีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับ เบราดี้ตัวนี้ผมว่าก็ไม่น่าแพงนะครับเพื่อนๆ เอ้ยตัวนี้น่าสนใจหรือเปล่าตัวนี้น่าสนใจหรือเปล่า มันอาจจะมีมาเจอ gem แบบ stat น้อยๆแพงๆก็ได้ ยังไม่ใช่วันของผมครับ700เหมือนเดิม ตัวนี้ก็เหมือนกัน ไม่โถเอ้ย ถูกทุกตัว อันนี้ก็เดินเหรอ แต่มันเดินแบบ stat ไม่ค่อยโหดมากอะดิเพื่อนๆ พี่เมเล็ก พี่เมเล็ก กิริดะโอเค เอาแจ็คกิลิชนะครับ นี่น่าจะดีสุดละของวันนี้ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะไม่แพงเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ แต่ก็ถือว่าดีกว่าที่ผ่านมาพอสมควรเลย แจ็คกิลิชโอ้โหมันดีใจซะยิ่งใหญ่เลยตัวละ 1,400 เก็บไว้แล้วกัน 1,400 <laughs> เก็บไว้ก่อน ก็คือ1 ใน 4แล้วแหละ อุ้ยเชี่ยเอ้ยตกใจ <laughs> และขอลุ้นแบบเดินอย่างเมื่อกี้แล้วไม่ได้หรอ กลับมาเป็นอย่างนี้อีกแกเพื่อนๆก็ปล่อยเบอร์ไปเลยนะครับ โอ้โห ไม่ให้ลุ้นอีกแล้วว่า อันนี้ต้อง walk แล้วนะ ขอแบบแอนิเมชันนานๆหน่อยเพื่อนคลิปสั้นแล้วเนี่ย อีกแล้ว อ๋อถ้ามันไม่ถึง80อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ใช่ปะ โอ้คลิปสั้นเลยเนี่ย ธรรมดาก็สั้นอยู่แล้วเปิดไม่เยอะ ต้องตัดไว้ เฮ้ยเพื่อน ขอนานๆหน่อย ยิ่งใหญ่หน่อย โรนี่ไม่ บูสเกตนะเพื่อน ไม่เอา เอาคืนไป กูไม่เอา ไม่เอาตัวนี้โอ้ย มึงให้กูไปเล่นกับใคร เอาโรดี้มาเพื่อน ถ้ามันเป็นฟีฟ่า10ฟีฟ่า12ผมก็อาจจะอยากได้อยู่ครับ นี่มันฟีฟ่า25แล้วเพื่อน จูคูเวเซ่ตัวนี้ขายได้ไหม 600นะครับจูคูเบเซ่แต่ตัวนี้เก่งนะ ตัวเริ่มต้นนะไปให้สุดครับเพื่อนๆหวังว่าจะสนุกกันนะไม่ ไหวอีกแล้ว คือแบบมันนานๆมันจะเดินทีแต่พอมันเดินปุ๊บมันก็ให้แต่อะไรมาก็ไม่รู้ไป โอ้ยหนักมากตอนนี้เหลือ 2,500 แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราหยุดเปิดตอนเนี้ยถ้าผมหยุดตอนเนี้ยผมเจ๊งกระจายเลยเพื่อนๆแต่ถ้าผมไปต่อเนี่ยผมอาจจะคุ้มก็ได้ นึกออกไหมถ้าแบบสมมุติว่า มันอาจจะไปออกตัวดีๆที่อันสุดท้ายก็ได้ครับแต่ถ้าผมหยุดไปก็เหมือนผมขุดดินเข้าไปแล้วขุดไม่ถึงอ่ะ ขุดไม่ถึงเพชรอะเพื่อนๆแต่ เราอาจจะมีจอบเราอาจจะมีแรงไม่พอเพราะเราเหลือ 2,500 จริงๆถึงจะขุดเจอไอ้เป้อาจจะต้องใช้สัก200,000อะไรอย่างเงี้ย 200,000 FIFA Point อะไรอย่างเงี้ยต่อให้กดไปหมดก็อาจจะไม่ถึงก็ได้หรือเกิน เอานี่แหละ เอานี่แหละ ยิ่งใหญ่หน่อยเพื่อนยิ่งใหญ่หน่อย ไม่ค่อยดีอ่ะ ดันโซ่ตัวเนี้ยดันโซ่ วิ่ง75นะครับตรงหลังของทีมลองนะตัวนี้ก็ ราคามินเหมือนกันครับเหลืออีก 2,350 นะครับทุกคนอย่าลืมช่วยกันไลค์ผมหน่อยนะ ไป อู้เทอร์เนอร์ไปครับ ต่อเนื่อง อันนี้เดินสักทีครับ ปีกซ้าย อู้มาเน่เปล่าซาดิโอหรือเปล่า ซาดิโอหรือเปล่า มันเหลือแต่เท่าไหร่แล้วดีกว่า เหลือ84นะครับสำหรับซาดิโอมาเน่แต่ลิงก์ยากมากถ้าเป็นฟีฟ่า19ผมคงจะดีใจกว่านี้เยอะเลยแต่ก็ไม่แน่อาจจะแพงก็ได้ ตัวละพันกว่าเหมือนกันนะครับประมาณพันนิดๆเอาจริงก็มินไพแหละ ไปต่ออันนี้เกินครึ่งมาแล้วนะครับเหลือแค่ 1,900 แล้วทุกคน แต่ผมก็ยังต้องไปต่อนะครับ เหมือนที่บอกอะ ว่าเราพยายาม ขอบคุณมากที่อุ้ย ขอบคุณมากสำหรับ 1,000 ขอบคุณจริงๆนี่ถ้าไม่ให้ 1,000 นี่แย่เลยนะเนี่ยแล้วผมจะเอาเงินไปซื้อนักเตะ arsenal ให้หมดแล้ว 50,000 แล้วเพื่อนๆขายไปขายมา 50,000 อย่างน้อย FIFA Point ก็ยังทำเงินให้ผมเว้ยกลับมาแล้วสินะ ช่วงหลังตอนฟุตตี้ไม่เอามากดแล้วเพราะไม่ได้ตื่นเต้นกับแพ็คเท่าไหร่ ดู มีอยู่หลายตัวด้วย ไม่ได้ก็โยนไปนู่นน่ะต่อไป ขอบคุณนะขอบคุณ บราซิล connection บราซิล connection ดีใจทำไมวะเนี่ย นักล่าสุยวิ่ง66ครับเพื่อนๆ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ดีใจดีไหมเนี่ยผมว่าน่าติดมินเหมือนกันครับตัวเนี้ย ตัวเท่าไหร่ติดมินนะดิ850ก็850ก็550อ่ะ ส่วนที่เหลือ ทางแม่งเลยไปต่อนะครับเอาให้หมดไปเลยเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ The King Thierry Henry กด Let's go ผู้หญิงปะเหมือนเห็นผมสะบัดสะบัด เหมือนเห็นผมสะบัดสะบัด ขอโทษนะเพื่อนไม่น่าโหดแล้วอย่างเงี้ยจบละถ้าบาร์เซโลนาได้ลุ้นแต่ถ้าเป็นเรอัลโซเซดัดบอกเลยว่าผมตายแน่นอน นาซาอิซากเร่ ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆต่อไป แม่ง คิงเลโอ let's go ไม่ให้บทด้วย <laughs> ไม่ให้ซีนด้วยไปเลยต่อไป ฮาแลนด์ ปึ๊บ หาเหยียบไปเลย let's go ฮาแลนด์มา ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล อันนี้ดีสุดจริงๆหรือเปล่า อันนี้ดีสุดจริงๆหรือเปล่า ดีกว่าแจ็คเกเรตเองอันดูโรเบอร์สันพร้อมเลียนเลททอง อันนี้ดีแล้วนี่ มาลุ้นกันนะมันราคาเท่าไหร่สัก20,000ได้ไหมจะถึงเหรอ 5,000เหรอ 6,000 ไม่รู้เลยครับลองดูนะ1 2 3เดี๋ยว 3,000นี่เหรอจริงปะเนี่ยนี่มันเป็นตัว starter แล้วเนี่ยตอนที่ผมทำคลิป starter อะ ผมไม่ได้คิดว่ามันจะถูกขนาดนี้นะผมนึกว่ามันจะเป็นหมื่นด้วย หรือว่ามันเริ่มวิ่งช้าแล้วครับเพื่อนๆบอกให้ใช้ซอกกดเหรอลองดูก็ได้อะซอกกดใช่ไหมอะ จัดไป ไม่ได้ผลนะมอฟฟี่ตัวนี้วิ่ง91เลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เหลืออีกประมาณ 1,000 แล้วนะครับ 1,000 FIFA Point แล้วนะผมจะเปิดอีกแค่2ซองแล้วนะเราจะไม่เปิดแล้วนะครับผมจะขอเหลือ FIFA Point ไว้บ้างแล้วเดี๋ยวจะเอาไว้เล่นโหมด futdraft ในคลิปถัดไปบ้างเนาะนะครับเอาขออีกแค่2ซองแล้วกันสำหรับคลิปวันนี้นะมันไม่ออกไม่ค่อยดีด้วย ก็เก็บไว้เล่นบ้างนะครับ แต่ว่าจริงๆผมก็เปิดจนเกือบหมดแล้วก็เกือบ 4,000 เหมือนกันนะครับเอ้าอันนี้ผมเผลอกดเองนะเนี่ย เอ้าไม่เอาไอ้เป้กดไงโอเค อ่ะ ซองสุดท้าย กิริยาเอเปเป้ let's go อารามาดริด อาดีไปต่อนะ ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ stat 84 นะครับผมว่าน่าจะขายได้สัก1,000ไหมตัวเนี้ย1,000มินติดมินแหละ ติดมินภัยนะครับนะขายไป โอเคผมว่าพอได้แล้วแหละ ใช่เก็บไว้เหอะ700นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะ อันนี้มี PP ให้ซะด้วยอู้อู้อู้ โซเรสก็มา <laughs> อันนี้ขายได้นะถ้าเลือกไปอ่ะวิ่งช้ามากลาป็อกซัวเรส จริงๆเลยผมเอาซัวเรสแล้วกันโอเคเพื่อนๆผมได้เปิดไปทั้งหมดประมาณ 3,900 FIFA Point เนาะตอนแรกมี 4,600 ตอนนี้เหลือ 700 นะครับระหว่างที่ผมเปิดไปเนี่ยผมขายทุกอย่างเหมือนที่ผมบอกเพื่อนๆช่วงต้นคลิปเลยเนาะผมได้เงินมาประมาณ 74,000 โดยประมาณเลยนะครับจากการที่ได้ FIFA Point มาบางคนดวงดีกับผมอาจจะได้เงินเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆค่อนไปทางแย่นะยังได้มาประมาณ 70,000 เลยยังไงก็อย่าลืมลองถ้าเกิดไม่ได้ตัวอะไรก็ขายไปแล้วเนี่ยก็เอาเงิน 70,000 ยังไงเพื่อนๆได้ทั้งทีมแน่นอนเนาะผมดูราคานักเตะแล้วมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่อย่างโรเบอร์สันผมขายได้ 4,000 นะเพื่อนๆมันไม่ค่อยแพงเลยครับสำหรับช่วงนี้เพื่อนๆก็น่าได้ทั้งทีมแล้วก็ลองไปจัดทีมที่ชอบกันได้เลยนะผมคิดว่าก็เป็น move ที่จัดได้นะสำหรับการเปิดแพ็คอันนี้ก็ดีกว่าไม่มีอะไรอย่างน้อยเราพอเราได้ทีมเริ่มต้นมาที่ทีมที่ดีกว่าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเวลาเพื่อนๆไปเล่นใน Division Rival หรือเวลาไปทำ quest ใน Squad Battle มันก็จะง่ายขึ้นเล่นก็จะชนะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยทำ quest ผ่านหาแพ็คมาเปิดอีกทีผมว่าอันนี้ก็เป็น move ที่ดีนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เสียเงินจริงอะเนาะเราซื้อ Ultimate Edition มันได้ point มาอยู่แล้วก็ลองดูหรือเพื่อนๆจะรอให้มันมีซองที่ดีกว่านี้เข้ามาในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมคิดว่ามีแน่นอนนะอย่างผมมาเปิดวันแรกเลยมันก็เลยมีแต่ซองไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าผมอยากจัดเลยไงก็เลยจัดเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูว่าจะเอาซองนี้หรือจะรอซองที่จะมาต่อจากนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกการรับชมคลิปวันนี้นะครับสำหรับคลิปเปิดแพ็คครั้งแรกของภาค FC 25 ยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะใครยังไม่ได้ซื้อก็ซื้อตามกันเล่นมาได้เลยแล้วก็ถ้าใครมาเล่นแล้วก็ขอให้โชคดีกับ FIFA Point ตรงนี้ให้ได้ตัวดีตัวแจ่มตัวที่อยากได้กันเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะว่าภาค FC 25 เนี้ยผมจะมา stream เล่นอยู่ใน YouTube เกือบทุกวันเลยนะเกือบทุกวันตอนดึกๆนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มาดูแล้วอยากจะมาสอบถามกันแล้วก็มาพูดคุยเล่นกันใน stream เนี่ยก็มาได้เลยนะครับใน YouTube นะเพื่อนๆจะกดแจ้งเตือนเอาไว้ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะแล้วก็กลุ่ม Discord กลุ่ม Facebook เข้ามาได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปรอบหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ